หยุดนะบอกให้หยุด อย่าหนีนะ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด หยุด หยุดได้แล้ว หยุดนะบอกให้หยุด
เฮ้ยหนูหยุดเดี๋ยวนี้นะ หนูวิ่งหนีมาแบบนี้หนูไปขโมยของลุงเข้ามาใช่ไหมลูก
ผมเปล่านะครับ ผมไม่ได้ขโมย
เขาไม่ได้ขโมยอะไรของผมมาหรอกครับแต่คนนี้เป็นลูกชายผมเอง
อ้าวแล้วนี่ลูกชายคุณหรอกเหรอคะ แล้วหนูวิ่งหนีพ่อมาทำไมล่ะลูก
คือผมอ่ะวิ่งเอาตังค์มาให้ลูกพกไปโรงเรียนนะครับ แต่ลูกผมอ่ะไม่ยอมเอาตังค์ไปโรงเรียน เนี่ยวิ่งหนีผมอย่างเดียวเลยอ่ะ
อ้าวหนูแล้ววิ่งหนีพ่อทำไมล่ะลูกทำไมไม่เอาตังค์ไปโรงเรียนล่ะคะ จะได้ไว้กินข้าว
คือว่า
ทั้งเนื้อทั้งตัวพ่อมีอยู่เท่านี้ เขาฟังเอาไปซื้อน้ำก่อนแล้วกันนะลูก ไม่พอซื้อข้าว เขาฟังอดทนหน่อยนะลูก
อ๋อ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเงินเดือนพ่อก็ออกแล้วนะลูก อดทนหน่อยนะ
โห น่าสงสารจัง เอางี้ก็แล้วกัน ในกระเป๋าตังค์ป้ามีอยู่1,000อ่ะ ป้าให้หนูไปกินข้าวนะลูก
ขอบคุณครับ
แล้วตั้งใจเรียนนะลูก
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับที่เอ็นดูลูกผม
งั้นผมขอตัวไปโรงเรียนก่อนนะครับสวัสดีครับป้าสวัสดีครับพ่อ
งั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
วันนี้ได้ช่วยเหลือคน รู้สึกดีจังเลย
โอ้ยคนนี้ตั้งพันนะพ่อ
เอามาเลยแบ่งคนละ500
โอเคงั้นเดี๋ยวเราวิ่งไปซอยถัดไปกันต่อเลยนะพ่อ
จัดไปลูกชาย
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่